สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับชาวชัยภูมินะครับอบต.นาฝายแล้วก็มหาลัยราชภัฏชัยภูมิทุกท่านครับวันนี้นับว่าเป็นนิมิตหมายอันดีของสำหรับอบต.นาฝายหรือมหาลัยราชภัฏชัยภูมินะครับที่พวกเราได้ร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ นโยบายของมหาลัยราชภัฏในการปฏิบัติหน้าที่อันหนึ่งก็คือการทำงานให้ท้องถิ่นนะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านนายกนะครับพันตำรวจเอกสรวิทย์มาอินที่ให้เกียรติมหาลัยราชภัฏชัยภูมินะครับได้ร่วมสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ของจังหวัดชัยภูมิเป็นจุดเช็คอินเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญแห่งใหม่ของจังหวัดชัยภูมินะครับผมกลับเรียนว่านะครับเส้นทางนี้เป็นเส้นทางการท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดชัยภูมิณจุดนี้นะครับเป็นทุ่งคอสมอส ที่จะสวยงามมากนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่ไปจนถึงวาเลนไทน์นะครับเลยไปอีกนิดนึงก็จะเป็นมหาลัยราชภัฏซึ่งเป็นมหาลัยที่สวยงามที่สุดของภาคอีสานเราเลยไปอีกนิดนึงก็น้ำตกตาดโตนครับท่านนายกครับ เลยขึ้นไปก็มอหินขาวแล้วที่สำคัญก็มีพระธาตุชัยภูมินะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำหรับถนนเส้นวัฒนธรรมถนนเฉลิมพระเกียรติของมหาลัยราชภัฏชัยภูมิร่วมกับอบต.นาฝาย นะครับอีกประเด็นหนึ่งที่ท่านนายกนะครับวิสัยทัศน์ของท่านที่มองไว้นอกจากเป็นสถานที่ให้พวกเราพักผ่อนท่องเที่ยวแล้วเนี่ยเป็นจุดเช็คอินที่สำคัญแล้วน่าจะเป็นที่รวมของความรักความสามัคคีของคนชัยภูมินะครับที่จะมีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปทำให้เกิดความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับไม่ว่าเศรษฐกิจสังคมแล้วก็การเมืองที่สำคัญเนี่ยครับต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์และบุคลากรของมหาลัยทุกท่านนะครับที่มาให้ความร่วมมือและสนับสนุนกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
ครับก็ขอขอบคุณท่านดรสานนท์นะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับท่านอาจารย์ที่ได้ให้ความร่วมมือได้เล็งเห็นถึงนะครับพื้นที่ตำบลนาฝายนะครับซึ่งเราเป็นติดถนนเฉลิมพระเกียรติส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็บริเวณจุดนี้นะครับพี่น้องที่ขึ้นไปเที่ยวมอหินขาวไปเขาดาวที่มอหินขาวไปตาดโตนไปเขื่อนลำปะทาวหรือไปไหว้พระธาตุชัยภูมินะครับจะต้องผ่านนาฝายนะครับก็เลยได้ได้เห็นว่าจะเราจะทำจุดสวยๆงามครับเป็นจุดเช็คอินนะครับส่วนหนึ่งจะเป็นทุ่งคอสมอสนะครับปอเทืองแล้วก็มีทุ่งทานตะวันนะครับก็จัดวิวส่วนหนึ่งรับแล้วความมือทาง คณบดีดรศิริศักดิ์ครับคณบดีศิลปศาสตร์ที่ได้ให้อาจารย์มาทำประติมากรรมสระหงส์นะครับซึ่งหงส์เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของตำบลนาฝายเราส่วนหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
ทำโดยไม้ไผ่นะครับซึ่งกำลังติดตั้งอยู่ข้างบนคาดว่าจะแล้วเสร็จก่อนปีใหม่นะครับที่จะให้พ่อแม่พี่น้องชาวชัยภูมิและก็ทางอำเภอใกล้เคียงครับที่จะเข้าขึ้นไปเขาดาวนะครับได้แวะเที่ยวชมตรงนี้นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งนะคิดว่าในเมื่อพี่น้องได้มาแวะเที่ยวชมนะครับก็จะมีพี่น้องนะครับชาวบ้านได้มาขายผลไม้รากไม้ซึ่งเป็นการส่งเสริมอาชีพอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับก็ขอขอบคุณทางท่านดรสานนท์และก็คณะครับผมครับขอบคุณครับ
คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ของเราที่มาลงร่วมกับชุมชนนะครับเนื่องจากว่าเป็นภารกิจที่เราจะต้องรับผิดชอบ แล้วก็มีความตระหนักในการที่จะพัฒนาชุมชนท้องถิ่นให้มีความอยู่ดีกินดีนะครับ ก็ถือว่าให้ลูกศิษย์ของเราลูกๆของเราได้มีการเรียนรู้จากประสบการณ์ เนื่องจากเราก็ลักษณะการใช้ ชุมชนเป็นแหล่งเรียนรู้ นี่ก็ฝึกประสบการณ์จริงได้มาสัมผัสกับผู้คน ซึ่ง ลูกศิษย์ของเราก็มาจากหลาย ๆ ที่อาจจะยังไม่ไม่คุ้นเคยกับ ชุมชนมากนักนี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่ทาง องค์การบริหารส่วนตำบลนาฝายได้เปิดโอกาสให้เราได้ใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับ ก็มีต้องขอบคุณทางบุคลากร ของเราทาง ทางนักศึกษาบุคลากรที่มาร่วมในวันนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ อีกหลายกิจกรรมเราจะลงไปยังทั้ง สิบเก้า หมู่บ้านเราจะไปด้วยกันแล้วจะไปดูความเป็นอยู่ของชุมชน ในฐานะที่เราเป็นแหล่งวิชาการเนี่ยเราจะไปชุมชนเราจะไปช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตไปช่วยยกระดับเศรษฐกิจของชุมชนได้อย่างไรจากสิ่งที่เรามีอยู่นะครับ ผมหวังว่ากิจกรรมครั้งนี้อาจจะเป็นสิ่งที่พลิกโฉมการจัดการศึกษาของเราให้ตรงกับนโยบายของกระทรวงอวของเรานะครับ ที่ต้องการให้มีความร่วมมือกับทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นชุมชนท้องถิ่นหรือผู้ประกอบการต่างๆครับ ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ที่ดีในการทำงานนะครับ ขอบคุณมากครับ